ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับจ๋าใน YouTube Jaa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จ๋าก็มาทำวิดีโอลองของใหม่ที่จ๋าเพิ่งตำมาในช่วงนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือออกมาสวยมาก คือนี่ก็ชอบมากนะทุกคน ถ้ายังไงพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคทุกคนเราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ อันนี้จ๋าก็ลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดเสร็จแล้วเนาะ วันนี้ก็จะเป็นแบบวิดีโอที่จ๋าจะแบบใช้เครื่องสำอางใหม่ล่าสุดที่จ๋าไปซื้อมาเนาะเมื่อไม่นานมานี้ที่ยังไม่เคยใช้ในวิดีโอมาก่อนเนาะ โอเคค่ะ เราก็มาขั้นตอนแรกเลยนะคะ อ่า primer อันนี้จ๋าใช้เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่เนาะ คิดว่าน่าจะใหม่ล่าสุดที่เขาปล่อยออกมาเลยเนาะ ก็ลงให้ทั่วหน้านะคะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อเหมือนเหมือน เขาเรียกอะไรอะเนื้อมัสเมลโล่อะทุกคน เพราะว่ามันเป็นรุ่นมัสเมลโล่เนาะ มันจะแบบหนึบๆหน่อย อันนี้จ๋าแอบเอามาเยอะเกินไปนะ ใช้ประมาณปั๊มเดียวก็พอแล้วหรือไม่ก็ครึ่งปั๊มนะทุกคน อันนี้เรากดมาเยอะเกินก็ลงไปทั่วหน้าเลยนะคะ เช็ด แล้วก็นวดเข้าไปนะทุกคน คือมันจะให้แบบ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเดี๋ยวจ๋าขอดูก่อนนะ primer น่าจะเป็น matte นะทุกคน ใช่ น่าจะเป็น matte Mousse Marshmallow ใช่ น่าจะเป็น matte นะทุกคนคิดว่า โอเคไงรายละเอียดจ๋าขึ้นให้แล้วกันเนาะจ๋าไม่ค่อยแน่ใจเนาะ ตัวนี้จ๋าก็ใช้มาแล้วประมาณหนึ่งครั้งถ้วน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ ก็ไม่รู้ว่าดีแค่ไหน แต่ก็ก็คือทำให้เครื่องสำอางจ๋าติดทนเนาะ ก็ประมาณนั้น มันก็จะแอบหนึบๆหน้าหน่อยนะ ซึ่งก็เป็นข้อดีเพราะว่ามันก็จะทำให้เมคอัพเราติดทน primer เสร็จแล้วก็จะเป็น foundation ตัวนี้เลยเนาะ กับคอนซีลเลอร์นะจะโชว์พร้อมกันเลยเนาะ เป็น foundation กับคอนซีลเลอร์จาก Dior ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแต่เป็นรุ่น matte นะคะ เพราะว่าจะซื้อมาเพื่อรอหน้าร้อนเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนจะชอบใช้รองพื้น matte เพราะว่าระหว่างวันหน้าก็มันอยู่แล้วนะ ตัวนี้จะซื้อเป็น สาม ดับเบิลยู มานะคะ ก็ค่อนข้างเข้มกว่าผิวจ๋าประมาณ สองถึงสาม เฉดเลยเนาะ แต่ว่าจะโอเคกับมันเพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนอะจะเป็นคนที่ผิวแทนค่อนข้างง่ายเนาะ ก็เลยซื้อมาเผื่อไว้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ความจริงจ๋ามีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นรุ่น Glow นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นตัวนี้ก็คือเป็น favorite ของจ๋าเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสองสี สอง ดับเบิลยู นะคะ นี่เป็น สาม ดับเบิลยู อันนี้คือรุ่น matte เนาะ วันนี้จ๋าจะมาใช้รุ่น matte เนาะ เพราะรุ่น Glow จ๋าก็คือชอบอยู่แล้ว รุ่น matte นะคะ ส่วนคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์จะเป็นรุ่น Glow ตัวนี้นะ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับ foundation ที่จ๋าชอบเนาะจ๋าซื้อคอนซีลเลอร์ Glow มาเพราะว่าจ๋าไม่อยากให้ใต้ตามันดูแห้งเนาะทุกคน ก็เป็นตัวนี้นะคะ สี หนึ่ง ดับเบิลยู นะคะ เราก็มาลงกันเลยเนาะ จ๋าจะใช้ประมาณหนึ่งปั๊มครึ่งนะคะ ลงไปเลยที่หน้า เอ้ย มันออกมาแรงมากเลยทุกคน หนึ่งปั๊มครึ่ง เดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยเอานะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วเนี่ย เอาลงไปให้ทั่ว เพราะว่าจ๋ามีความรู้สึกว่าถ้าเราลงด้วยเห็นไหมทุกคนมันเข้มกว่าผิวจ๋ามากเลยนะ แต่ว่าจ๋าชอบรองพื้นสีเข้มเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะ โอเค ประมาณนี้เพื่อไม่ให้ฟองน้ำเรามันดูดอะไรเข้าไปนะ นี่คือฟองน้ำที่เพิ่งซักมาแบบเอี่ยมมาก ลงไปเลย ลงไปให้ทั่วหน้าเลยนะทุกคน อย่าลืมลงช่วงโค้งคอด้วยนะทุกคน เพราะว่ารองพื้นมันก็สีเข้มเนาะ ถ้าใช้รองพื้นขาวหน้าเราก็ลอย ถ้าใช้รองพื้นดำเกินไปหน้าเรามันก็ไม่ค่อยเข้ากับคอ ซึ่งก็ลงไปด้วยนะคะช่วงนี้ แล้วก็เกลี่ยไปเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือหน้าจะค่อนข้างเหลืองมากเลยนะ เพราะว่าสีรองพื้นมันค่อนข้างเข้มนะ โอเคคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็ลงไปเลยใต้ตาเนาะ ส่วนตัวจ๋ายังไม่ค่อยชอบแบบว่าหัวแปรงเท่าไหร่นะ มันแบบมันใหญ่มาก ลงนิดเดียวพอนะทุกคน เพราะว่าเราแค่จะทำให้ให้ให้จุดแบบจ๋าไม่ค่อยมีปัญหาใต้ตาเท่าไหร่นะคะ แค่อยาก ให้มันสว่างขึ้นนะคะ จุดกระทบแสงทุกที่เลย ลงไปปุ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำจิ๋วของเราที่แบบ เราไปซักมา เกลี่ยไปเลย ค่ะทุกคนต่อมาเป็น bronzer แบบครีมเนาะ ตัวนี้เป็น bronzer จาก Makeup Mecca นะคะ ตัวนี้จะไม่รู้ว่ามีที่ไทยหรือเปล่าเนาะจะไม่ค่อยมั่นใจเลยเนาะ แต่ว่ามันเป็นเว็บของที่สวีเดนเนาะ สีมันค่อนข้างอ่อนนะคะ แต่ก็ชอบเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ สีอ่อนนะคะ แต่ว่า pigment ดีเนาะ ก็ลงไปเลยช่วงข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวจ๋าจะมาเกลี่ยที่หลังนะทุกคน แล้วก็ลงตามไลน์ผมของเราด้วยนะ เพราะว่า เราเป็นคนที่มีพื้นที่หน้าผากเยอะเนาะ ลงไปเลยนะคะ เราค่อยมาเกลี่ยที่หลัง แล้วก็เอาที่ติดแปรงเนี่ยมาเกลี่ยช่วง กรอบหน้าเพื่อทำให้กรอบหน้าเราชัดขึ้นนะ โอเค แล้วเราก็ tap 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 ไปเลยนะทุกคน ใช้วิธี tap เอานะคะ เพื่อไม่ให้รองพื้นหรือว่า base ที่เราลงข้างล่างเนี่ย มันแบบว่าขยับตัวเนาะ เห็นไหม นี่คือจ๋าก็คือ tap เบาๆนะ ตัวนี้เกลี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะ เห็นไหม รองพื้นจ๋ามันอาจจะเข้มนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็เลยทำให้เห็นแบบว่า bronzer ไม่ค่อยชัดนะ แต่ส่วนตัวก็คือชอบอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องลงแบบฝุ่นอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าขอให้ไปเกลี่ยให้ทั่วหน้าแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้จ๋าก็ไป bake ใต้ตามาแล้ว แล้วก็เขียนคิ้วเนาะ เมื่อกี้จ๋าลืมกดอัดนะคะ นะคะ ก็คือ ก็คือลืมกด <laughs> โอเค ตัวที่เราใช้นะคะสำหรับคิ้วก็คือ Anastasia ตัวนี้เป็นแบบฝุ่นเนาะ เป็นอะไรที่จ๋าอยากลองมานานแล้วเนาะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีแล้ววันนั้นมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ๋าก็เลยซื้อมาเนาะ อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ ส่วนตัวยังเฉยๆกับตัวนี้เนาะ เพราะว่าจ๋าเป็นคนชอบเขียนคิ้วที่คมแล้วก็ชัดนะ แต่ว่าตัวนี้มันแอบจะ control ยากหน่อย เพราะมันเป็นแบบฝุ่นนะคะ ส่วนตัวจ๋าชอบแบบเจลมากกว่าเนาะของ Anastasia นะคะ ก็ยังเฉยๆอยู่ แต่ก็ต้องใช้เนาะซื้อมาแล้ว โอเคค่ะ ส่วนแป้ง bake ใต้ตาเนาะ อันนี้จะใช้เป็น Beauty Act นะคะ ของ ของร้านเครื่องสำอางในสวีเดนเนาะ ซึ่งมันก็ไม่มีที่ไทยอยู่แล้วนะคะ แต่คือตัวนี้ดีมากนะทุกคน bake ใต้ตาดีมาก คือชอบมาก ไม่ทำให้ใต้ตาเราดูแห้งนะคะ ก็คือชอบส่วนตัว ถ้าใครอยู่สวีเดนก็ลองไปลองใช้ดูนะ ถูกและดีนะคะทุกคน แบรนด์นี้ จะใช้หลายอย่างจากแบรนด์ของเขาเลยเนาะ เป็นสี translucent นะคะ ชอบมากทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะไปเอาปัดแป้งอะไรออกหมดแล้วนะ ต่อไปเราจะมาฉีดด้วย เอ็น วาย เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ เพื่อจะเซตทุกอย่างนะคะ เพื่อให้มันหน้าไม่ดูแห้งเกินไปเนาะ ก็ฉีดไปเลย แล้วก็รอให้มันซึมเข้าหน้าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเราลง bronzer นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่จ๋าฉีดสเปรย์ไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปเรามาเจอกัน เรามาต่อกันด้วยที่ bronzer เลยนะคะ bronzer จ๋าที่จ๋าตามมาในช่วงนี้คือมี สาม อันเนาะที่ได้มาแล้วนะคะ ก็คือมีคายอย่างตัวนี้นะคะ เป็นเป็น bronzer ของอินฟลูเอนเซอร์ที่สวีเดนเนาะเขาค่อนข้างดังนะคะ แล้วเขาก็ทำเครื่องสำอางเนาะแล้วก็ส่วนตัวนะคะก็คืออยากลองเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้าง high ที่สวีเดนเนาะต่อไปเป็นของ Kylie ตัวนี้นะคะจ๋าชอบ blush ของเขาเนาะแต่ว่าจ๋ายังไม่เคยมี bronzer จ๋าก็เลยลองซื้อมานะคะ ก็สีสวยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็คือเป็น L'Oreal นะคะ ถูกและดีเนาะอันนี้น่าจะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ สีสวยราคาถูกแล้วก็ได้เยอะมากทุกคน อันนี้จ๋าคิดว่าน่าจะ สิบแปด กรัมก็คือใช้ได้ยาวๆไปเลยนะทุกคนมันค่อนข้างใหญ่เลยนะดูดิ โอเค วันนี้จ๋าขอเลือกใช้เป็น Kajal แล้วกันนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเปิด เพราะว่าส่วนตัวจ๋าชอบ formula เขามาก มันเป็น bronzer ที่ไม่ใช่เนื้อฝุ่น แล้วก็ไม่ใช่เนื้อครีม คือเขาเรียกว่าอะไรเนื้อดินน้ำมันก็ไม่ใช่เพราะมันกดแล้วมันไม่ยุบคือไม่รู้ว่ามันคือเนื้ออะไรนะ แบบเนี้ยทุกคนเดี๋ยวจ๋าจะปัดให้ดูเลยนะว่ามันไม่มีฝุ่นออกมาเลย แต่ตัวนี้ก็คือ pigment ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เขาเขาเคลมมาว่าคือเขาให้ bigger up แบบแทนที่จะแบบว่า pigment boom ไปเลยก็คือให้แบบว่า bigger เอานะคะ ก็คืออย่างนี้เนาะสีในนี้มันอาจจะดูเข้มกว่าจ๋าไปนะ อันเนี้ยเห็นไหมทุกคนว่ามันไม่มีฝุ่นออกมาเลย ไม่มีเลยซึ่งดีมากนะทุกคนชอบมากคือตัวเนี้ยตั้งแต่ได้มาคือใช้ตลอดเนาะตัวนี้เป็น bronzer แบบมี shimmer เล็กน้อยนะคะ ก็ลงไปเลย ช่วงนี้เห็นไหมทุกคนสีมันจะไม่ได้ดีก็อึบแบบจะไม่ได้ป๊อปขึ้นมาเลยซะทีเดียวเนาะมันจะต้องแบบ bigger up ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งมันก็เหมาะกับช่วงหน้าร้อนเนาะเพราะว่าเราก็คงแบบไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากแบบให้หน้าชัดขนาดนั้นเห็นไหม ธรรมชาติ ลงไปทุกคน คือชอบมากซึ่งมันทำให้จ๋าไม่ต้องใช้ bronzer แบบ shimmer ต่อนะคะ เพราะว่าคือเท่าเนี้ยก็พอแล้ว เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแบบว่า glow ขึ้นมาแล้วนะ คือชอบมากทุกคนชอบจริงๆ ลงนิดหน่อยที่หน้าผากเรานะ แล้วก็ชอบตรงที่ pigment เขามันไม่เยอะเนาะเราจะได้แบบว่าถ้ามันเยอะเกินไปอะถ้าเราลงแน่นเกินไปมันแก้ยากทุกคน แต่ถ้า pigment เขาไม่ค่อยแน่นแล้วเราก็ค่อยๆ bigger up อย่างเงี้ยมันทำให้ง่ายกว่านะคะ ดีกว่าการที่จะบูมแล้วเรามาแก้ทีหลังมันยากนะทุกคน สวยมากทุกคนสวยถ้าใครอยู่สวีเดนไปลองตำนะคะ ราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะแต่ว่าก็คือดีแล้วก็ได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้น่าจะกี่กรัมเนี่ย เออสิบสองกรัมนะคะ ก็เยอะอยู่นะทุกคนใช่ไหมเนี่ยหรือว่าฉันอ่านผิดสิบนะคะสิบกรัมก็คือค่อนข้างดีเลยนะ ชอบมากทุกคนแล้วก็เอาลงจมูกนิดหน่อยนะลูดลงมาเลย วันนี้จ๋าก็จะไม่ลง bronzer แบบ shimmer แล้วนะ เพราะว่าจ๋าชอบกับหน้าของจ๋าตอนนี้มากนะคะ กับ กับแบบรองพื้นของจ๋าตอนนี้นะคะ ก็คือโอเคแล้วเนาะต่อไปเรามาลง blush on กันนะคะ blush on ที่จ๋าซื้อมาในช่วงนี้ก็คือมี สาม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Wet n Wild นะคะ ถูกและดีเนาะสีส้มๆนะ แต่ตัวนี้จ๋ายังรู้สึกเฉยๆนะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมว่ามันมีแบบว่า glitter สีทอง ซึ่งเวลาจ๋าปัดอ่ะมัน มันทำให้หน้าจ๋าเป็น glitter เต็มไปหมดก็เลยยังเฉยๆอยู่นะ เดี๋ยวจะแต่สีอะส่วนตัวชอบสีมากเลยนะ แต่ถ้าเขาแบบว่าไม่ใส่ glitter เยอะขนาดไหนนะจะชอบมากกว่า ขออภัยในความแบบสีที่เขียนคิ้วนะทุกคน ขี้เกียจลบ ก็คือสีอะสวยเลยนะทุกคนคือชอบเลยแต่ว่าอย่างเดียวก็คือ glitter มันเม็ดใหญ่เกินไปนะทุกคนมันไม่โอเค ต่อไปก็คือเป็น Dior นะคะ ตัวนี้จ๋าไม่รู้ว่าจ๋าเคยหยิบมาใช้ให้ดูในวิดีโอหรือยังนะ น่าจะยังนะคะ น่าจะเป็นสีชมพูที่จ๋าเคยหยิบมาใช้นะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่เหมือนกันที่จ๋าซื้อมาแล้ว น่าจะยังไม่เคยหยิบมาใช้ในวิดีโอคือตัวนี้นะคะ สีส้มของ Dior นะคะ ส่วนตัวจ๋ายังไม่ชอบสีชมพูเนาะ ซึ่งสีชมพูเป็นสีที่แบบว่า ฮิตกันมากทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ แบบว่า ตอนที่แบบอันนั้นอะที่ตาตามหาสีชมพูอะหายากมากนะทุกคน แต่ว่าแบบว่าพอซื้อมาแล้วจ๋ารู้สึกเฉยๆนะไม่ได้อินขนาดนั้น แต่ส่วนตัวชอบสีส้มมากกว่าสีชมพูนะ เดี๋ยวจ๋าจะสวอชให้ดูนะคะ สีในเนี้ยมันดูเป็นสีนีออนมากทุกคน จ๋าก็แอบแบบว่า fail เล็กๆนะ เพราะว่าจ๋าคิดว่าจะเป็นสีส้มแบบเหมือนหน้าเนี่ย เพราะว่าสีชมพูก็คือตลับเขาเป็นสียังไงอันเนี้ยข้างในก็เป็นสีงั้นแต่สีส้มไม่นะทุกคน ทุกคนดูตลับแล้วดูสีจริงของเขาคือมันไม่ใช่ แต่ว่าก็คือสีสวย สีสีไหนนะสีนี้นะทุกคน สีด้านล่างนี้ก็คือออกส้มๆแบบว่า ส้มๆแบบ ไม่รู้ดิส้มเองก็ไม่รู้แต่คือชอบปัดแล้วสวยนะ ต่อไปเป็น Kaya เหมือนกันนะคะ เป็นของ Influencer Sweden เหมือนกันนะ นี่เป็น blush on ที่เนื้อเดียวกับ bronzer เลย เนื้อเดียวกันเลย แล้วสีก็สวยนะ แต่ก็ไม่ค่อยชอบ packaging เพราะว่ามันพอปัดแล้วเห็นไหมทุกคนว่ามันดูแบบมันดูเคลอะขระตรงนี้ไปหมดซึ่งก็ยังไม่ค่อยชอบเนาะ แต่ว่าก็คือสีสวยก็คือให้อภัยได้ คือสวยมากทุกคน แล้วเนื้ออย่างที่บอกนะมันไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่เนื้อครีม ไม่ใช่เนื้อฝุ่นนะ มันเป็นเนื้อแบบ สีบนสุดทุกคนสวยมาก คือสามสีเนี่ยค่อนข้างใกล้กันเลยเนาะ แต่คือมันสวยทุกสีทุกคน แต่จ๋าเป็นคนที่ชอบปัด blush on สีส้มมากกว่าสีชมพูเนาะ ส่วนตัวคิดว่าตัวเองเหมาะกว่าสีส้มมากกว่านะคะ โอเค วันนี้จ๋าเลือกใช้เป็น Kaya แล้วกัน เพราะว่า bronzer เราก็ใช้ของเขาแล้วเนาะ ก็ใช้แปรงนะคะ แปรง ปกติของจ๋าเลย แปรงปัดแก้มอันเก่าๆของจ๋านี่แหละ ปัดไปเลยวนๆ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันนะคะ คือ pigment ไม่ได้แน่นเนาะ ใช้การแบบ ใช้การแบบ bygga upp เอานะคะ เห็นไหมทุกคน สีมันแบบไม่ได้แบบบูมบอกออกมาเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลง แต่คือ ก็ใช้วิธีการแบบเพิ่มเพิ่มเอานะคะ ปัดหน้าแก้มนิดนึง ยิ้มหวานๆแล้วก็ปัด ประมาณนี้ทุกคน คือสีมันก็ออกมานิดเดียวจริงๆนะ ถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็คือ สามารถปัดได้มากกว่านี้เลย วันนี้จ๋าจะแต่งหน้าแบบเบาๆเนาะไม่ไม่เยอะมากนะ นี่คือเบาแล้วเหรอ คนก็ถามว่านี่มันเบาแล้วเหรอคะเบาแล้วทุกคน ปัดไปเลย ปัดไปจมูกนิดนึงแล้วก็ไปคางนิดนึงนะ ทุกคนอันนี้คือหลังจากที่จ๋าปัดสีอันแรกไปแล้วแต่คืออยากลองสีของ Dior ให้ดูนะคะจ๋าขอปัดปัดปัดทับไปแล้วกันนะทุกคน ขอใช้เป็นสองสีแล้วกันก็ปัดไปเลย ตัวนี้ก็ pigment ดีกว่าตัวสีชมพูนะคะ สีชมพูที่ของ Dior คือ เป็นอะไรที่แบบว่าต้องปัดซ้ำหลายล้านรอบมากกว่าสีจะขึ้นนะทุกคน แต่ตัวนี้ก็คือ pigment ดีกว่านะ ปัดไปช่วงหน้าแก้มแล้วยิ้ม แล้วก็ปัด ปลายจมูกปลายคาง เห็นไหมทุกคนสีมันสวยนะคะสวยมากทุกคน โอเคค่ะทุกคนอันนี้จ๋าคือไปแต่งตามาแล้วเนาะเพราะว่าตาจ๋าไม่ได้ซื้อ palette อะไรใหม่เลยนะคะ ก็เลยไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตเนาะก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจ๋าใช้เป็น palette นี้นะทุกคนใช้ palette นี้นะคะสามสีเท่านั้นเนาะก็มีสีนี้สองสีนี้ผสมกันแล้วก็สองสีนี้ผสมกันลงหางตาสองสีก็คือ blend แค่นั้นเลยนะคะ ง่ายๆ ก็คือได้ตาแบบง่ายๆเลยเนาะที่ highlighter นะคะไฮไลท์ที่จ๋าตำมาสองอันนี้ อันนี้เป็นอันที่ตามมาล่าสุดนะคะ Kaya เนาะตัวเดิมเนาะของ Influencer Sweden ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ได้มาตอนช่วงปีใหม่ก็นานแล้วค่อนข้างนานแล้วเนาะแฟนซื้อให้ตอนคริสต์มาสเนาะน่าจะยังไม่เคยหยิบมาใช้ในวิดีโอถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างชอบนะ ส่วนตัวชอบสี bronzer ที่สุดนะ เพราะว่าวันไหนที่จะใช้ bronzer matte นะคะ แล้วก็ตัวนี้มา blend แบบว่าก็คือสวยเลยนะทุกคนตัวนี้ก็คือสวยนะชอบนะคะ ส่วนไฮไลท์ยังเฉยๆเนาะแบบพวกสีเงี้ยก็ยังเฉยๆยังแบบยังไม่ใช่จริตของไฮไลท์ที่จ๋าชอบเท่าไหร่เนาะก็ชอบ bronzer ใน palette ไฮไลท์บ้าบอไม่ไหว โอเค เราจะมาใช้อันนี้แล้วกันเนาะวันนี้ Kaya ที่เพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ก่อนจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นเหมือนกันเลย formula เดียวกับ blush แล้วก็ bronzer ที่จ๋าใช้ในวันนี้เนาะโอเค แปรงจะใช้เป็นแบบนี้แปรงไม้กวาดนะคะ แล้วก็ปัดไปเลย ไม่ปัดเยอะเพราะว่าไฮไลท์โคตร pigment มากทุกคนมัน pigment มากนะคะ ก็อย่าไปปัดเยอะนะทุกคนปัดแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน สลับไปสองข้างเพื่อมันจะได้แบบเท่ากัน เห็นไหมทุกคนว่าจ๋ายังชอบนะ แต่ว่าทุกคนจะไม่ค่อยปัดอย่างที่บอกเนาะช่วงนี้ไม่ได้อินกับไฮไลท์เหมือนสมัยก่อนเนาะก็คือปัดใช้ให้ไม่ให้มันดูมิติที่หน้าเฉยจมูกนิดหน่อยนะคะไอ้หน้าผากเนาะแล้วก็ปลายปากก็คือมันใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วทุกคนก็เลยไม่ค่อยชอบปัดเยอะอันนี้จ๋าก็ไม่ได้แต้มเยอะเลยนะแต่ว่าใช้วิธีการแบบปัดอย่างเงี้ยเพื่อให้มันไม่ดูเป็นเส้นนะทุกคนเพื่อให้มันแบบเกลี่ยๆไปเนาะเห็นไหมสวย makeup ฉันสวยมากเลยวันเนี้ยได้เหรอชมเต็งได้เหรอโอเคทุกคนตอนนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่อย่าปัดเยอะเนาะอย่างที่บอก pigment มันดีโอเคทุกคนจ๋าไปปัดมาสคาร่ามาแล้วเนาะอย่างที่บอกมาสคาร่าจ๋าก็ไม่ได้ซื้อใหม่มานะคะจ๋าก็ใช้เป็นตัวเดิม L'Oreal Favorite ตัวเดิมเนาะก็ไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะโอเคต่อไปลิปเนาะลิปก็ไม่ได้ซื้ออะไรใหม่มากมายทั้งนั้นเพราะว่าช่วงนี้ก็คือไม่รู้ดิไม่ได้มีแบบชอบมีลิปตัวโปรดแล้วก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เนาะแต่ว่าจ๋าไปซื้อ lip oil มาของ L'Oreal ตัวนี้เนาะดีมากทุกคนดีมากจ๋าคิดว่าจ๋าไปลองของ Dior Lip Oil มานะตัวเนี้ยค่อนข้างคล้ายเนื้อคล้ายกันมากเนาะแต่ว่าจ๋าไม่ได้ซื้อของ Dior มาเนาะจ๋าไปลองที่ช็อปมาแล้วคือเนื้อมันคล้ายกับตัวนี้มากเนาะก็เลยแบบตัวนี้ก็คือถูกและดีแล้วเนื้อค่อนข้างคล้ายนะทุกคนคือชอบมากมันมีสองสีมีสีส้มกับสีชมพูเนาะแต่จ๋าซื้อสีชมพูมาเนาะโอเคเดี๋ยวจ๋าจะมาลงตัวนี้ทับทับลิปของจ๋าแล้วกันเนาะโอเคลิปวันนี้ที่จ๋าใช้ก็เป็นของ Lumene ตัวนี้นะคะแล้วก็ลิป pencil ตัวดีตัวเดิมที่จ๋าชอบเลยตัวนี้ของเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะทุกคนตัดขอบปากด้วยไม่วันนี้เราจะเปลี่ยนได้หรอแบบเนี้ยเอาสีของ Lumene ทาทั้งปากเลยเนาะสีนี้ค่อนข้างนูดแล้วก็เข้มนะลงข้างล่างแล้วก็เมมเอาเนาะแล้วก็ใช้สีเนี้ยตัดขอบปากก็ได้สีแบบนี้ค่อนข้างเข้มเลยนะแล้วเราก็มาลงลิปลอยทับเลยเพื่อให้ปากมันดูแบบน่าจุบที่สุด ตัวเนี้ยมันมีสีของมันอ่อนๆอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะจะสปอตให้ดู ไม่รู้จะเห็นไหมนะ มันจะเหมือนมันมีสีแบบออยสีชมพูอมชมพูแล้วทุกคนเห็นไหมข้างบนอ่ะมันมีสีขึ้นมาอยู่แล้วนะ ก็คือใช้แบบตอนไม่แต่งหน้าก็คือดีมาก ให้ความชุ่มชื้นดีนะ ตัวนี้ทำให้จ๋าปากไม่แห้งเนาะ รวมกับ Dior Lip Balm ที่จ๋าใช้คู่กันก็คือ Dior Lip Balm จ๋าใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนเนาะ แล้วก็แบบคือนอนไปเลย อันนี้ก็คือใช้ระหว่างวัน ก็คือทำให้ปากจ๋าดีขึ้นมากนะคะ ทุกคน ตำไปตำถูกและดี โอเค ทุกคนต่อไปเราจะมาปัดคิ้วกันเนาะจ๋าเป็นคนที่ใช้เจลปัดคิ้วขั้นตอนก่อนที่จะฉีด setting spray เลยเนาะ เพราะว่าอยากให้มันตั้งไงอะนะสุดท้าย โอเค เป็นของ Makeup Makeup เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ที่ซื้อมาล่าสุดนะ ค่อนข้างเป็นระหว่างกลางของเอ่อ Beauty Bay ที่ติด Favorite of the Year ของจ๋านะคะ กับเอ่อ Anastasia ที่เป็นแบบเจลเนาะ คือมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะ คือ Anastasia จะเป็นเนื้อเนื้อแบบเจลนิ่มๆแบบแย่ๆไปเลย แต่ว่าของ Beauty Bay นะคะ จะเป็นเนื้อแบบแข็งแบบสบู่เนาะ แต่ตัวนี้คือตัวที่เนื้ออยู่ในระหว่างกลางของสองตัวนั้นนะคะ ก็คือดีมาก อุ้ยทำไมแสงหาย โอเค ก็คือเป็นเนื้อระหว่างกลางของอันนั้นเลย ก็คือชอบมาก ตั้งแต่ได้มาก็คือใช้อันนี้มาตลอดเลยนะ โอเค ทุกคนเหมือนเดิมนะ เห็นไหมเนื้อมันจะแบบไม่ได้อ่อนแล้วก็ไม่ได้แข็งอะทุกคนจิ้มไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาวนที่ฝามันเนาะ เพื่อไม่ให้มันแบบว่าเยอะเกินไปเนาะ แล้วก็ปัดย้อนนี้ก่อนนะคะ ปัดย้อนก่อนนะทุกคน เพื่อให้มันเข้าไปตามเส้นคิ้วเราเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ปัดขึ้น ผมฉันปัดขึ้น ตรงนี้ก็คือปัดให้มันเรียงเส้นไปเนาะ ทุกคนเนี่ยจะซูมเข้ามาใกล้คือคิ้วมันก็อุยขึ้นมาเลยเห็นไหม สวย สวยมาก แล้วคิ้วก็ตั้งทั้งวันเลยนะเนี่ย เห็นไหมทุกคน ปังไปตามตัวเนี้ยถูกและดีมาก โอเคทุกคนเราก็จะมาจบลุคนี้ด้วย setting spray นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Glow Setting Spray เนาะ อันนี้เป็นของแคยาเหมือนกันนะคะ จะซื้อมาพร้อมกับพวก bronzer อะไรเงี้ยเลย ก็ส่วนตัวตั้งแต่ซื้อมาก็คือใช้มาตลอดนะคะ บางครั้งก็ใช้ระหว่างแต่งหน้า บางครั้งก็ใช้ finish look นะ จะเป็นคนที่ถ้าใช้รองพื้น matte ก็จะใช้ setting spray แบบ glow นะคะ แต่ถ้าวันไหนใช้รองพื้นแบบ glow ก็คือใช้ setting spray แบบ matte เนาะ เพื่อจะให้แบบมัน balance กันไม่ให้ glow เกินไปไม่ให้ matte เกินไปนะทุกคน มาฉีดกันเลยเนาะ หอมมากทุกคนแล้วตัวนี้คือหอมมาก หอมจริงๆ เดี๋ยวจะขอไป finish look แล้วมาเจอกันนะคะ ตอนเสร็จแล้ว โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการแบบว่ามาโชว์แบบว่าเมคอัพที่จ๋าเพิ่งตำมาล่าสุดเนาะ ก็คือชอบทุกอย่างทุกคนคือ คือดีมาก คือส่วนตัวชอบ bronzer แล้วก็ blush on ที่สุดนะ ก็คือถ้าใครอยู่สวีเดนก็ลองไปตามๆดูได้นะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วกับลุคนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลองกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาให้จ๋าด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ก็อย่างนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย